สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของยานยนต์และเครื่องบินรบที่น่าทึ่งที่สุดจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเทคโนโลยีความเร็วและพลังการป้องกันประเทศ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงอย่างมากในหลายปีที่ผ่านมา มันคือ JF-17 Thunder หรือที่บางคนเรียกว่า FC-1 เซี่ยวลองซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาร่วมกันระหว่างปากีสถานและจีน JF-17 Thunder เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาท Multirole Fighter ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบที่ทันสมัยในราคาที่ไม่สูงเกินไป จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 1990S โดยจีนและปากีสถานมองเห็นความจำเป็นที่จะต้องสร้างเครื่องบินที่มีสมรรถนะเพียงพอในการป้องกันประเทศแต่ไม่แพงเหมือนเครื่องบินรบตะวันตก JF-17 จึงถือกำเนิดขึ้นมาและประสบความสำเร็จในด้านการผลิตและการใช้งาน ดีไซน์ของ JF-17 Thunder ดูโฉบเฉี่ยวและมีความคล่องตัวสูง เครื่องบินลำนี้มีความยาวประมาณ 14.9 เมตร ปีกกว้าง 9.5 เมตร และสูง 4.7 เมตร น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ประมาณ 6,400 กิโลกรัม และสามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 3,600 กิโลกรัม โดยมีจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด 7 จุดไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นรวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ซึ่งทำให้ JF-17 มีความยืดหยุ่นสูงในพานกิจการรบ ในด้านสมรรถนะ JF-17 Thunder สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท 1.6 หรือประมาณ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินราว 2,037 กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถังพร้อมถังเชื้อเพลิงภายนอก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ซึ่งทำให้เพิ่มระยะปฏิบัติการได้มากขึ้น ถือว่าเป็นความสามารถที่เครื่องบินราคาประหยัดทั่วไปมักไม่มี หากพูดถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ JF-17 Thunder ใช้เรดาร์แบบ Pulse Doppler ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังสามารถตรวจจับเครื่องบินที่บินต่ำเพื่อต่อต้านการโจมตีได้ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการรบทางอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันตัวเองจากจรวดนำวิถี เช่นการปล่อย flare หรือ chaff เพื่อหลบเลี่ยงการถูกโจมตีนอกจากนี้ JF-17 รุ่นบล็อก 3 ล่าสุดยังมีการติดตั้งเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยไม่แพ้เครื่องบินรบจากชาติตะวันตก หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ JF-17 Thunder ถูกจับตามองคือเรื่องของราคาเครื่องบินรบรุ่นนี้มีราคาประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์ต่อลำซึ่งถือว่าถูกกว่ามาก ถ้าเทียบกับเครื่องบินรบตะวันตกอย่าง F-16 ที่มีราคาสูงกว่า 60-70 ล้านดอลลาร์ต่อลำราคาที่ต่ำกว่านี้ทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดเช่นปากีสถานเมียนมาไนจีเรียและประเทศอื่นๆสนใจที่จะจัดหา JF-17 มาใช้งานเพราะสามารถได้เครื่องบินรบที่มีสมรรถนะดีในราคาที่คุ้มค่า นอกจากนี้ JF-17 ยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องบินรบแบบอื่น ปากีสถานซึ่งเป็นผู้ใช้งานหลักสามารถซ่อมบำรุงได้เองและผลิตชิ้นส่วนสำรองได้ ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาประเทศอื่นได้อย่างมากทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นทางเลือกที่ดีของประเทศกำลังพัฒนา หากมองในด้านยุทธศาสตร์ JF-17 Thunder ช่วยให้ปากีสถานสามารถรักษาสมดุลกำลังทางอากาศกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดียได้ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมี Su-30 หรือราเฟลที่เหนือกว่าในบางด้านแต่ JF-17 มีจุดแข็งคือจำนวนมากราคาถูกและสามารถอัปเกรดระบบอาวุธได้ตามความต้องการ เมื่อพูดถึงเวอร์ชั่นล่าสุด JF-17 Block 3 ถือว่าเป็นก้าวกระโดดของโครงการนี้ เพราะมีการติดตั้งเรดาร์ AESA ระบบ HUD แบบใหม่จอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบและความสามารถในการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ๆ เช่น PL-15 ที่มีพิสัยยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตรทำให้ JF-17 Block 3 มีศักยภาพที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบ Generation 4.5 ของตะวันตกในราคาที่ถูกกว่ามาก สรุปแล้ว JF-17 Thunder คือเครื่องบินรบที่แสดงให้เห็นว่าประเทศที่มีงบประมาณจำกัดก็สามารถครอบครองกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งได้ มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายราคาย่อมเยาแต่ยังคงความสามารถในการต่อสู้ทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้เป็นเครื่องบินรบที่คุ้มค่าที่สุดลำหนึ่งในตลาดโลก นี่ก็คือเรื่องราวของ JF-17 Thunder เครื่องบินรบที่กำลังเป็นดาวเด่นในตลาดอาวุธยุทโธปกรณ์โลก หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง Auto Car Land และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเราแล้วพบกันอีกครั้งในตอนหน้า I see you next video.